สวัสดีค่ะท่านผู้ชมชาว YouTube และท่านสมาชิกทุกท่านนะคะ ที่ติดตาม MAYU799 ทำนายทายทักนะคะ ตอนนี้เราก็จะมาทำนายดวงชะตาของ 12 ราศีนะคะ ในสถานการณ์หมวดหอบหัวข้อที่ 2 ก็คือ ความรักความสัมพันธ์อนาคตความรักนะคะ เราจะมาดูสถานการณ์ความรักในช่วงครึ่งปีแรกนี้นะ มาดูซิว่าความรักจะเป็นอย่างไรของชาวราศีพิจิก ชาวราศีพิจิกสำหรับMAYU799คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายนถึง 15 ธันวาคม ราศีนี้จะเป็นธาตุน้ำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลัคนาราศีดูได้รวมทั้งคนที่มีวันที่เกิดไม่แน่นอนนะ แต่ถ้าคุณเกิดอยู่ในช่วงเดือนพฤศจิกายน คุณยึดชาวพิจิกได้เลย เพราะว่าบางท่านเนี่ยอาจจะไม่รู้เกิดช่วงไหนวันที่เท่าไหร่ไม่แน่ใจ นะคะ บางทีเกิดต้นเดือนหรือกลางเดือนหรือว่า สิ้นเดือนอะไรอย่างเงี้ยไม่แน่ใจก็ยึดชาวพิจิกได้เลยนะ ถ้าอยู่ในช่วงของเดือนพฤศจิกายน นะคะ เป็นการทำนายโดยรวมๆนะคะ อย่าซีเรียสกับการดูนะคะ ดูเป็นแนวทางไป สิ่งที่ดีก็เป็นกำลังใจให้กับตัวเองสู้ต่อไป สิ่งที่มันเป็นปัญหาก็ตั้งรับกับมันนะแก้ไขปรับเปลี่ยน เพื่อจะให้อยู่ด้วยกันให้ได้ในสถานการณ์ความรัก หากยังมีความรักให้แก่กันและกันอยู่นะคะ สำหรับชาวพิจิกจริงๆแล้วนะ โดยพื้นนิสัยหรือว่าความเป็นไปเนี่ยของชาวพิจิกเนี่ยในเรื่องของความรัก เขาจะไม่ชอบให้ใครมา แบบประมาณว่า คือต้องการ อิสระในลักษณะที่อย่ามาตามอะไรประมาณนี้อย่าถาม ไปไหนอย่าถามถ้าอยากบอกจะบอก ไม่ต้องมาจิกไม่ต้องมา อยู่ที่ไหนทำอะไรอย่างเงี้ยเขาจะไม่ชอบนะคะสำหรับชาวพิจิก ในลักษณะของเขาในช่วงนี้ค่อนข้างจะเป็น มีเรื่องราวปกปิดนะคะในเรื่องของความรักเนี่ย นะคะปกปิด นะ หรือ ปิดบังซ่อนเร้น นะคะหรือเป็นความลับ นะลับลับล่อๆทำให้คนรักในสงสัยเกิดความเครียดได้นะเหนื่อย นะบางท่านอาจจะเกิดจาก กับบุคคลเพศที่3ได้นะคะสำหรับชาวพิจิกเนี่ยสถานการณ์ตอนนี้ นะคะ เหนื่อยบางทีอยากอยู่เงียบๆอยากอยู่นิ่งๆอารมณ์นี่ค่อนข้างที่จะ อารมณ์เสียบ่อยๆนะเพราะมันมีความลับอยู่ในใจไงบางทีอย่ามาถามเนี่ยมันหงุดหงิด นะจริงๆแล้วคนรักก็ยังอยากจะสร้างครอบครัวด้วยนะคนที่คบกัน นะหรือสถานะที่ มีคู่เนี่ยนะเดี๋ยวเราจะมาแยกอีกทีหนึ่งคนที่มีครอบครัวคนที่คบกันรวมทั้งคนโสด นะจริงๆก็ยังอยากจะมีครอบครัวยังรักครอบครัวอยู่ นะคะ ในความสัมพันธ์เนี่ยบางท่านอาจจะมันดูเหมือนว่า ดูเหมือนเป็นความรักที่ยังดีต่อกันแต่จริงๆแล้วมัน เป็นเรื่องราวที่มันเหมือนกับหมดรักกันก็ว่าได้นะแต่ดูในสังคมเหมือนยังรักกันอะไรประมาณนี้ นะ อนาคตข้างหน้าเรามาระวังนะคะการ ขัดแย้งทะเลาะหรือการ หลอกลวงหรือไปเกี่ยวข้องกับความรักที่มันผิดที่มีเจ้าของเนี่ย หรืออบายมุขเนี่ยแหละในสถานการณ์ของความ มันเบื่อหน่ายกันก็เพราะหนึ่งไปเกี่ยวข้องกับอบายมุขด้วยส่วนหนึ่งแล้วสถานการณ์ความรักนี่มันค่อนข้างจะ มีเรื่องปกปิดกันอย่างที่บอก นะคะ อย่างไรก็ตามมันก็นะ มันมีโอกาสที่จะ แยกกันอยู่หรือต่างคนต่างอยู่ได้สูงมากเลยนะคะสำหรับชาวพิจิกหรือขออยู่เงียบๆก่อน หรือแยกกันอยู่สักพักหนึ่งอ่ะ ขอสงบสุขสงบศึกไว้นะ บางท่านเนี่ยขัดแย้งกันนะ แต่ก็ดูเหมือนอยู่ด้วยกันอะไรประมาณนี้นะในความสัมพันธ์เหมือนเป็นคู่ครองที่ดีอยู่นะแต่ช่วงนี้รู้สึกว่ามันมีปัญหานะ คะ เดี๋ยวเรามาดูคนที่มีครอบครัว คนที่มีครอบครัวหรือแต่งงานแล้วค่อนข้างจะเหนื่อยนะเหน็ดเหนื่อยกับการที่จะตัดสินใจ นะ บางท่านนะอาจจะเป็น ความรักต่างวัยนะ เนี่ย อายุห่างกันเยอะหรือเป็นชาวต่างชาตินะ รวมทั้งคนในเครื่องแบบนี้ค่อนข้างจะมีปัญหาในช่วงนี้นะคะ เนี่ยมีเรื่องราวปกปิดกันแล้วมันเหน็ดเหนื่อยมากเนี่ยบางทีเจอหน้ากันเป็นต้องขัดแย้งเป็นทะเลาะเป็นต้องถาม ดูเหมือนจะต่างคนต่างอยู่ให้อิสระซึ่งกันและกันนะ แต่ว่าดูแล้วนะ ยังเป็นคู่ที่ดีต่อกันอยู่นะถ้าจะว่าอย่างนั้นก็ได้นะ แต่ในสังคมรู้สึกมันเหมือนเป็นคู่ที่ดีต่อกันแต่ในภายในครอบครัวรู้สึกว่ามันมีเรื่อง คือขัดแย้งกันแล้วก็ มันไม่โรแมนติกนะมันความรักมันจืดชืดเหลือเกิน นะ คนรักเองก็ยังรักครอบครัวยังรักลูกนะมีความผูกพันทางด้านลูกสายใยด้วยส่วนหนึ่งนะคะแล้วก็มรดกนะมรดกนะที่มันยังเกี่ยวข้องกันที่ยังเป็นไปไหนไม่ได้นะคนที่มีครอบครัวถึงแม้ว่าจะขัดแย้งกันก็ตามเนี่ยบางทีความขัดแย้งทางด้านทรัพย์สินหลักทรัพย์ จะเอายังไงไม่ว่าจะเป็นสังหาหรืออสังหาริมทรัพย์เนี่ยทำให้คนรักนี่ยังปวดหัวเครียดเหมือนกันนะคนรักก็มีทิฐิไม่น้อยแต่ก็รักครอบครัวนะ ยังสับสนวุ่นวายใจบวกกับไม่รู้จะเลือกทางไหนจะเอาไงแต่ก็ยังไม่ไปไหนนะ เหมือนกับโดดเดี่ยวต่างคนต่างอยู่ๆแบบเงาๆนะประมาณนั้นนะ แต่มันก็มีเรื่องปกปิดสำหรับชาวพิจิกเองเนี่ยเรื่องปกปิดหรือเรื่องรักษหรือเรื่อง ปกปิดคนรัก เนี่ย นะคะ ประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่มีครอบครัวเนี่ยมัน รู้สึกว่าอยู่เพื่อหลายอย่างนะ อย่างที่บอกอะ ลูกแล้วก็มรดกเนี่ยหรือสิ่งที่สร้างร่วมกันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสังหาเรือสังหาอย่างที่พูดไปเนี่ย นะคะ แต่เป็นดวงข่มคนรักไม่น้อยนะชาวพิจิกนะช่วงนี้นะมีอิทธิพลเหนือเขาอะ เป็นต่อว่างั้นเถอะนะ ทีนี้เรามาดูคนที่คบกันหรือเป็นแฟนกันเนี่ยบางท่านนะเป็นไม้คบกันนะเป็นไม้คบกันค่อนข้างจะระแวงหึงหวงกันไม่น้อยเลยนะ ความไม่ไว้ใจกันเนี่ยมันเกิดขึ้นมันมีเรื่องปกปิดมีปัญหาลักซ้อนเข้ามา มีบุคคลอื่นเข้ามาเนี่ย บางท่านเกิดจาก อาจจะเป็นในลักษณะของบุคคลเพศที่3เข้ามานะอาจจะเป็นดวงชะตาที่มันเกี่ยวข้องในลักษณะแบบนี้ มีปัญหาลักซ้อนหรือมีเรื่องราวที่ต้องแบบ หงุดหงิดบางท่านนะเงียบไม่คุยอ่ะคุยกันไปก็เงียบทำให้คนรักนี่เครียดไม่น้อย จะเอายังไงจะเลือกเส้นทางไหนดีจะเลือกใครด้วยส่วนหนึ่งก็ได้ ความเจ้าชู้ส่วนหนึ่งนะ แต่ก็อยากมีครอบครัวนะคนรักเนี่ยอยากพาไปเปิดตัวอยู่นะ นะคะแต่มันก็มีปัญหาขัดแย้งกันในลักษณะที่แบบอาจจะเกี่ยวข้องกับอบายมุขไหมหรือคบกับคนที่ยังไม่ขาดจากกันเนี่ย นะ ยังมีเรื่องราวคือ ยังไม่ได้จบสิ้นน่ะนะก็คือยังไม่เป็นโสดสนิทว่างั้นเถอะที่มาคบกันแต่ก็คบกันนะเป็นลักษณะแบบนี้ นะแต่ถือว่าเป็นคู่ที่ดีต่อกันอยู่นะคะ แต่ว่าช่วงนี้มันอาจจะเป็นช่วงของเหมือนกับเบื่อหน่ายความรักนะมันไม่โรแมนติกเหมือนกับหมดรักเพราะว่าปัญหาหลายอย่างชวนแต่ทะเลาะอยู่เรื่อยมันเลยจะเกิดเรื่องประมาณว่าทะเลาะบ่อยๆนักมันความรักไม่รู้หายไปไหน คนรักก็ทิฐิสูงเหมือนกันนะ ถามว่าอยาก เปิดตัวก็อยากเปิดตัวอยากพาไปพบ ครอบครัวโดยเฉพาะคนที่มีไม้เป็นไม้เนี่ยไม้ลูกติดด้วยนะบางท่านเนี่ย นะ แล้วก็คำโกหกส่วนหนึ่งนะมันจะทำให้ขัดแย้งกันสำหรับคนที่คบกันเพราะฉะนั้นมีอะไรก็พูดคุยกัน นะในช่วงนี้อาจจะอยู่ต่างคนต่างอยู่เงียบๆเหงาๆหาทางออกที่ดีอยู่ แต่ถือว่านะยังไม่ไปไหนนะถือว่ายังเป็นช่วงของ อาจจะใช้คำว่าวิบากกรรมก็ได้หรือเป็นช่วงของความวุ่นวายในเรื่องของความรักมันเหนื่อยด้วยอารมณ์ด้วยส่วนหนึ่ง บรรยากาศอาจไม่เอื้ออำนวยนะ บรรยากาศมันทำให้หงุดหงิดบางทีไม่อยากคุยเฉยๆเป็นอย่างนั้น ทำให้คนรักเครียดไม่น้อยว่าเอาไงอย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นคุยกันนะอย่าให้เขาเดาใจนะคะคุยกัน ถ้ายังรักกันอยู่นะคะ แต่ในสถานการณ์ตอนนี้คุยกันยังไงก็ยังไม่เข้าล็อกเท่าไหร่เพราะนั้นเงียบไปแต่ดีที่สุดมันเป็นอย่างนั้นนะ สถานการณ์ของบางท่านที่มีปัญหาขัดแย้งหรือทะเลาะกันเนี่ย นะคะ มีโอกาสที่จะแบบ ขออยู่เงียบๆเนี่ยประมาณเนี้ย หรือต่างคนต่างอยู่เนี่ยประมาณนี้หรือโดดเดี่ยวเหงาๆอยู่ไปอย่างเงี้ย เหงาๆพอเหงาๆก็คิดถึงกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ถือว่ายังไม่ไปไหนนะคะ เป็นอย่างนั้นนะคะสำหรับ ชาวพิจิก คืออยากอยู่กับความเงียบสักนิดนึงวัดใจตัวเองว่าจะเอายังไงอ่ะที่มันเป็นปัญหาหลักซ้อนนะ นะคะ เพราะนั้นนะ ใจเย็นๆช่วงนี้นะโดยเฉพาะชาวพิจิกก็แรงเหมือนกันในเรื่องของอารมณ์ นะแปรปรวนอยู่นะ บางทีก็เงียบบางทีก็ โมโหก็พูดคนรักก็เหมือนกันทิฐิสูงแต่ไม่ค่อยจะโต้แย้งเท่าไหร่นะ อยากสร้างครอบครัวอยากอยู่กันแบบจริงๆจังๆว่างั้นเถอะนะ นี้มาดูคนโสดบ้างจริงๆแล้วคนโสดเนี่ย เพิ่งจะจบความรักอยู่หมาดๆควันยังกลุ่นอยู่เลยนะบางคนบางท่านนะคะ ก็คือยังไม่ลืมอดีตด้วยนะคะเบื่อกับความรักเหมือนกัน นะเบื่อกับความรักมีความรู้สึกว่า เฉยๆพอมีความรักเข้ามาเหมือนกับยังมีความหยิ่งความทะนงตัวอยู่เพราะว่ายังถือตัวอยู่ยังไม่อยากจะเปิดใจรับใครอย่างเงี้ยนะแต่คนที่เข้ามาคุยก็นะ บางทีก็ไม่ตอบบางทีก็ไม่สนใจนะชาวโสดที่เป็นพิจิเนี่ย นะก็อยากอยู่แบบ เงียบๆก่อนยังไม่ลืมอดีตนะ คนที่เข้ามาเนี่ยจริงๆแล้วเขาก็ ค่อนข้างจะมีเสน่ห์นะแล้วก็เจ้าชู้ไม่หยอกแล้วก็ค่อนข้างที่จะคนที่มี ทิฐิสูงเหมือนกัน จะถามว่าเขามีความรู้สึกชอบไหมเขาก็ชอบชาวพิจินะ ก็คืออยากจะจริงจัง ความสัมพันธ์ถือว่า สามารถเป็นคู่ที่ดีต่อกันได้นะคนโสด แต่ว่าสถานการณ์มันไม่เอื้ออำนวยนะมันยังไม่พัฒนาเท่าไหร่เพราะว่า ก็ดูอยู่ชาวพิจิกก็ดูอยู่กลัวโดนหลอกบ้างนะ กลัวว่ามันจะ โสดไม่จริงเนี่ยเพราะเขาผ่านการเจ็บปวดมาแล้วเนี่ย ก็เลยคุยกันแบบห่างๆคุยแบบบ้างไม่คุยบ้างอะไรเงี้ย มันก็เลยไม่ค่อยพัฒนาเท่าที่ควรนะคะสำหรับความรักของชาวพิจิกในช่วงครึ่งปีแรกนี้นะ อย่างไรก็ตามนะคะมันเป็นการทำนายโดยรวมๆเพราะนั้นอย่า ซีเรียสกับการดูนะคะ สรุปนิดนึงนะคะช่วงนี้สถานการณ์ความรักของชาวพิจิกค่อนข้างจะมีเรื่องราว ปกปิดหรือมีปัญหาลักซ้อนนะปิดบังซ่อนเร้นบางสิ่งบางอย่างบางทีก็อยากอยู่เงียบๆไม่อยากคุยคุยทีไรหงุดหงิดพานทะเลาะ นะพานทะเลาะแล้วก็เหนื่อยเหนื่อยหลายๆอย่าง เหนื่อยกับความเจ้าชู้กับคนรักบ้างแต่จริงๆถึงแม้เขาจะเจ้าชู้นะเขาก็อยากจริงจังนะอยากมีคือยังรักครอบครัวหรืออยากมีใครสักคนเข้ามาในชีวิตอย่างจริงๆจังๆนะคะในอนาคตเนี่ยระมัดระวังให้ดีๆ กับการที่จะต้องขัดแย้งหรือทะเลาะกันนะคะ หรือการไปเกี่ยวข้องกับอบายมุขเนี่ยที่มันขัดแย้งกันหรือความรักที่ มีเจ้าของเนี่ยระมัดระวังให้ดีโดยเฉพาะคนโสดนะ จะเป็นคนที่ระวังตัวมากแล้วก็ไม่ลืมอดีตนะคนโสดเนี่ยยังเปิดใจรับรักใครยากอยู่ เพราะนั้นแนวโน้มก็คงจะต้องอยู่โดดเดี่ยวอยู่แบบมาคืออยากอยู่เงียบๆในช่วงนี้นะความรักของชาวพิจิกขออยากอยู่นิ่งๆใช้สติ ใน คิดจะเอายังไงเนี่ยนะดีกับความรักอย่างคนที่มีครอบครัวเนี่ยยังมีความสัมพันธ์ในเรื่องของมรดกอสังหาหรือสังหาริมทรัพย์อยู่นะคะมรดกรวมทั้งลูกด้วยเนี่ยแต่ความรักมีไหมรู้สึกมันจืดชืดกันนะ ดวงข่มคนรักด้วยนะคะสำหรับชาวพิจิกในช่วงนี้ นะคะบางท่านอาจจะเป็นรักต่างวัยอย่างเงี้ยนะคะ ต่างคนต่างอยู่ให้อิสระซึ่งกันและกันนะคะสำหรับคนที่ มีคู่เนี่ยคนที่มีครอบครัวเนี่ยนะคะแต่อย่างไรก็ตามนะ แนวโน้มอนาคตเนี่ยมันไม่ค่อยโรแมนติกเหมือนกับความรักมันไม่ได้เติมนะเติมน้ำตาลอีกหน่อยนะก็คือถ้ายังรักกันอยู่ก็เอาใจใส่กันอีกนิดนึง นะหรือบางท่านอยากจะออกบวชถือศีลอยากอยู่เงียบๆนะขอพักยกในลักษณะต้องมาทะเลาะหรือขัดแย้งกันนี่มันเหนื่อยนะขอเบรกไว้สักระยะหนึ่งว่างั้นนะคะ ในสถานการณ์อนาคตเนี่ยใกล้ๆนะคะ ก็คงประมาณนี้นะคะ นะคะอย่าซีเรียสกับการดูนะคะเป็นการทำนายโดยภาพรวมนะโอเคนะคะยัง ชอบกันยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามกันต่อนะจะได้มีคลิปใหม่ๆดีๆมาฝากท่านอีกในคราวต่อไปนะคะโอเคค่ะสวัสดีค่ะ